ยุทธ์นะครับสำหรับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ห้าหก นะครับ ก็ตลาดหุ้นวันนี้นะครับ เราก็คิดว่าเซ็ตอาจจะปรับตัวลดลงนะครับ หลังจากพรบผ่านร่างนะครับ วาระสามนะครับ ก็คือตลาดหุ้นเนี่ย เมื่อวานนี้ผันผวนแรงนะครับ ปิดลบเกือบ สิบ จุดนะครับ นักลงทุนยังคงจับตาปัจจัยด้านการเมืองนะครับ แต่มีการซื้อกลับนะครับ ท้ายตลาดมาปิดบวก สิบเอ็ด จุดนะครับ วันนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะปรับลงสูงนะครับ หลังจากที่สภามีมติผ่านร่างพรบนิรโทษกรรมวาระสามเป็นที่เรียบร้อยด้วยคะแนนเสียง สามร้อยสิบต่อศูนย์ นะครับ โดยสส พรรคประชาธิปัตย์ walk out นะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีความรุนแรงมากขึ้นในกลุ่มของชุมนุมของกลุ่มชุมนุมต่อต้านพรบดังกล่าวนะครับ หากความขัดแย้งของกลุ่มชุมนุมยืดเยื้อยาวนานนะครับ อาจจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศและฉุดความเชื่อมั่นของนักลงทุน ขณะที่ตัวเลขการซื้อขายของต่างชาติในช่วงที่ผ่านมา มีการซื้อสลับขายนะครับ แต่ถ้าหากเกิดความรุนแรงเพิ่มขึ้น อาจจะมีการแรงเทขายจากนักลงทุนต่างชาตินะครับ ทำให้ตลาดปรับลดลงอีกครั้งในระยะสั้นนะครับ ก็ คงต้องจับตานะครับ ความรุนแรงของกลุ่ม ชุมนุมนะครับ ผู้ชุมนุมก่อนนะครับ รอรับแถวแถว หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย สิบห้า จุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุด พอร์ตระยะสั้นหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินสด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่ถือต่อในพอร์ตนะครับ เอ่อ เอส ซี ซี นะครับ เป้าหมายระยะสั้น สี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ แอปโก้ นะครับ ระยะสั้นอยู่ที่เป้าหมาย หนึ่ง สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ บี ที เอส เก้าบาทห้าสิบ เหมราช สามจุดเจ็ด หุ้นแนะนำเพิ่มนะครับ ราคาเป้าหมายระยะสั้นนะครับ ท็อป หกสิบเจ็ด กำไรดีกว่าคาด แนวโน้มราคาน้ำมันดิบสูงขึ้น หนุนผลประกอบการ คิว สี่ ต่อ หุ้นที่ปรับออกนะครับ โมโนตัดขาดทุนระหว่าง วันที่ ระหว่างวันนะครับ สำหรับหุ้นเด่นมีประเด็นนะครับ ใน ในวันนี้นะครับ เราก็มีการเพิ่มตัวโมโนเข้ามานะครับ เอ่อ คิว สาม กำไรอาจจะชะลอลงบ้างนะครับ จากการเปลี่ยนผ่านเป็น สามจี แต่แก้ไขสำเร็จแล้วนะครับ ทำให้ คิว สี่ น่าจะกลับมาฟื้นตัว ยื่นซองประมูลดิจิตอล สอง ช่อง Variety เอส ดี และข่าวน่าจะประมูลได้ หนึ่ง ช่อง ทำให้มีธุรกิจเพิ่มนะครับ ปี ห้าเจ็ด คงจะมีการดำเนินงานธุรกิจในจีนนะครับ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่หากประสบความสำเร็จจะเติบโตได้ดีนะครับ เอ่อ เข้าซื้อที่ สิบจุดสอง นะครับ จุดทำกำไร สิบจุดแปด ขัด คัดลอสนะครับ เก้าจุดเจ็ด วี จี ไอ นะครับ แม้จะคัดลอสเมื่อวานนะครับ จากการผันผันผวนของตลาดนะครับ แต่ เอ่อ เนื่องจากงบ คิว สอง ที่ออกมาดีนะครับ และคิดว่าจะดีต่อเนื่องใน คิว สาม ที่เป็น High Season นะครับ ก็น่าจะเข้าไปแนะ เราจึงแนะนำเข้าไปเล่นต่อนะครับ แล้วก็จะมีสื่อโฆษณาไปใหม่ๆ ทยอยเพิ่มนะครับ ใน quarter สาม สี่ ของเขานะครับ เอ่อ เข้าซื้อที่ สิบสองจุดสอง นะครับ ทำกำไร สิบสองจุดแปด ตัดขาดทุนที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตัวคามาดนะครับ ก็ยังมองครึ่งปีหลังเติบโตนะครับ คาดกำไร คิว สาม อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ล้าน เติบโต สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ จากการทำโปรโมชั่นและกิจกรรมการส่งเสริมการขายดันกำไร ดันการเติบโตนะครับ แผนรุกตลาดในประเทศ ทั้งในประเทศผ่านช่องทางการจำหน่ายต่างๆ ทั้ง Modern Trade นะครับ และ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ รวมถึงตลาดต่างประเทศได้แก่จีนและกลุ่มประเทศ เอ อี ซี นะครับ ปี ห้าหก คิดว่าจะกำไรจะโตนะครับ รายได้โต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาพื้นฐานมองที่ เจ็ดจุดสามห้า แต่ในระยะสั้นนั้นแนะนำเข้าซื้อที่ ห้าจุดหก ทำกำไรที่ หก ตัดขาดทุนที่ ห้าจุดสามห้า ตัว Auction นะครับ เอ ยู ซี ที นะครับ คิดว่ากำไร คิว สาม อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้าน เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการจำนวนที่รถที่ยึดมาประมูลนี่มากขึ้นนะครับ กำไร เก้า เดือนเนี่ยเราคิดว่าอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ทั้งปีเนี่ยกำไรสูงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าเจ็ด ก็ยังดีอยู่นะครับ ใน ใน ในจากจำนวนรถและความสามารถในการรับรถเข้ามาประมูลเพิ่มนะครับ ยังเห็นกำไรฟื้นตัว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เรายังมองจุดเข้าซื้อที่ สอง บาท จุดทำกำไรที่ สองบาทสิบ ตังค์ จุดตัดขาดทุนที่บาทเก้าสิบ สตางค์ ตัวท็อปนะครับ ก็คิดว่าเป็นเรื่องของแนวโน้ม คิว สี่ ที่ดีนะครับ ซึ่งจะมีแรงหนุนจากราคาน้ำมันในปัจจุบันที่ปรับสูงขึ้น จุดเข้าซื้อใช้ at the open นะครับ ทำกำไร หกสิบห้า ห้าสิบ จุดตัดขาดทุน หกสิบเอ็ด ห้าสิบ ตัว บี เอช นะครับ ปกติ คิว สาม จะเป็น High Season กำไรจะดีขึ้น คิว ออน คิว แม้แต่แม้จะได้รับผลทางเศรษฐกิจชะลอตัวรับบ้าง แต่ทั้งปีเนี่ยคิดว่าน่าจะโตได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าซื้อ แปดสิบเจ็ด ห้าสิบ นะครับ จุดทำกำไรที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ตัดขาดทุนที่ แปดสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ สำหรับตัวที่แนะนำไปตัวก่อนๆนะครับ อย่าง บี ที เอส นะครับ ก็ แนะนำเอ่อ
ตัวนี้เขียนว่าอะไรวะ มา ไม่เข้าใจที่เขาเขียนวะ แปลว่าตัดขาดทุนไป ใช่ป่ะ
ตัว บี ที เอส นี่แนะนำตัดขาดทุนนะครับ สำหรับ Beauty นี่ยังถือรออยู่นะครับ ก็ยังมอง ยังมองว่าจุดทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก นะครับ เข้าซื้อ ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ นะครับ ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ K-Bank ก็มองจุดทำกำไรที่ หนึ่งเก้าสองจุดห้า ตัดขาดทุนที่บาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เค ที บี ตัดขาดทุนนะครับ ตัวปตทสผนะครับ มองจุดทำกำไรที่ หนึ่งเจ็ดห้า ตัดขาดทุนที่ หนึ่งหกสาม นะครับ ตัวสุดท้ายเป็น short sell Tisco นะครับ เราก็แนะนำตัดขาดทุนไปนะครับ โดยที่จุดตัดขาดทุนอยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า
ปิดไปเลยใช่ป่ะ เดี๋ยวปิดมาต่ออีกที ใช่ไหมคุณโอปิดไปก่อนป่ะ
อ๋อปิดก่อนใช่
ปิดก่อน
สำหรับทางกลยุทธ์มีเพียงเท่านี้นะครับ